สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้สิเป็นการสิให้เบิ่ง แมงกำเบี้ยต่างประเทศพี่น้อง แมงกำเบี้ยต่างประเทศก็มีนะคะ ทุกคนดูสิดูสิไม่กล้าไปใกล้มันมันก็จะบินนะคะ นี่จ้ะเบิ่งเบิ่งแมงกำเบี้ยต่างประเทศพี่น้อง บ่ฮู้ว่ายามหนาวๆน่ะพากันไปอยู่ไสเนาะเบิ่งเผิ้งตัวนี้ก็ตัวใหญ่แรงพี่น้องเบิ่ง ใหญ่โมกโกกเลยเอ้ย มีมีอุ้ย มีเผิ้งมีแตนแบบ มันบ่ฮู้ว่าหน้าหิมะนี่มันไปอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะแต่รู้แต่ว่าอั่นเบิ่งเบิ่ง อันอันดอกอันซ้อนี่มีสองตัวเผิ้ง โอ้ย เบิ่งดู เพิ่นมาเอาน้ำหวานเนาะพี่น้องเนาะมาเอาน้ำหวานเพื่อจะไปอั่น ใส่รังเพิ่นเนาะเบิ่ง การบ่กล้าถ่ายกล้าย้านมันตอดตา <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ นี่เด้อพี่น้อง เบิ่ง ตัวใหญ่แรงเนาะยุ้ย <laughs> พี่การก็ย้านมันคือกัน มันก็คาเอาน้ำหวานเนาะ ก็ขอบคุณนะคะพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆพี่การพาเบิ่งแมงอัน แมลงต่างประเทศเนาะว่าแม่นมันบ่มีมันก็มีคือบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดดากงงงงๆอยู่ แน่
Thunder, thunder, thunder.